ฟันหน้าห่างนิดนึงจำเป็นต้องจัดฟันไหม อันนี้หมอมองว่าแล้วแต่ความชอบเลยนะ มาเล่าให้ฟังกันแบบนี้ค่ะ อย่างนักแสดงอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์นะคะ แต่ก่อนเขาก็เคยฟันห่างแบบนี้นะ สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะทำให้ฟันเป็นชิดแบบนี้ค่ะ หรือจะเป็นแซค เอฟรอนนักแสดงจาก High School Musical นะคะ แต่ก่อนก็มีฟันห่างค่ะ แล้วก็เลือกที่จะจัดฟันปิดช่องว่างแบบนี้ แต่ก็ยังมีนักแสดงหรือนางแบบบางคนที่ชอบฟันห่างเดี๋ยวพาไปดู อย่างคนนี้ค่ะวาเนสซา พาราดิส ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า "Why would I fix them? I was born with them. I can split water through them. They are useful." น่ารักน่ารักนะคะ ก็คือทำไมฉันจะต้องแก้ไขมันด้วยในเมื่อเราเกิดมากับสิ่งนี้ แล้วก็เราสามารถพ่นน้ำออกจากช่องนี้ได้ด้วย มันมีประโยชน์มากเลยนะ ยกตัวอย่างให้ฟังอีกคนนึงค่ะลิลลี่ เอลดริชนางแบบจาก Victoria's Secret "You know I have a gap in my teeth and sometimes people take it away, but I am like, I love my teeth, you know, that's me." คือเขาเป็นนางแบบเนาะบางทีอะค่ะช่างภาพเขาก็จะ retouch ฟันของเขาให้มันชิดกันใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาอะจริง ๆ แล้วเขาชอบมัน รักมันก็แบบเนี่ยคือตัวเขาในความเห็นของหมอเนาะ ถ้าเรามีช่องว่างหน้าฟันแบบนี้นะคะ ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องจัดฟันเพื่อทำให้มันปิดก็ได้ค่ะ ถ้าเรามีความมั่นใจเราสามารถเคี้ยวข้าวได้ปกติ หมอมองว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วก็ความชอบของแต่ละบุคคล ถ้าถามหมอว่าจะเปิดหรือปิดช่องว่างไว้ดีกว่ากัน หมอขอให้กลับไปถามตัวเองนะคะ ว่าเราชอบแบบไหน อันไหนที่เราเลือกทำและสบายใจให้เลือกทำแบบนั้นค่ะ ชอบแบบไหนก็อย่าลืมเม้นคุยกันนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วเหมือนเดิมค่ะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบาย